สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะผู้ที่จะถูกหวยลาวนะครับในวันที่ 26 นะครับสวัสดี FC ทุกๆท่านกันเลยนะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็มาดูนะครับสลับในสูตรนี้นะฮะ2ตัวนะครับ2ตัวบนล่างจับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะสถิตินะครับก็จะเป็นในที่ใน5งวดติดนะครับ26 ลงงวดแรกนะครับเป็นสถิติคำนวณเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่ 14 แล้วนะฮะงวดแรกก็ขอให้เข้าเลยแล้วกันนะครับมาดูสูตรนี้กันฮะหวยลาวสูตร 265 นะครับสูตรนี้หลัก 10 ได้เด่น 2 ตัวหลักหน่วยได้เด่น 4 ตัวนะครับเนาะสำหรับในผลที่ออกเลยนะครับวันที่ 14 นะครับออกไปในที่ใน 7 7 9 นะครับแล้วก็ 85 นะครับก็มา 97 นะครับ79เนาะเป็นในที่ในตัวกลับนะครับงวดที่2นะครับเนาะผลที่ออกวันที่ 16นี่ก็จะเป็นในที่ใน 3 7 9 4 นะครับก็มาในที่ใน 4994เป็นในตัวกลับอีกแล้วนะครับ2งวดเลยเนาะแล้วก็วันที่ 19 หลัก 10 หลักหน่วยนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน 4 0 9 1 นะครับก็มาใน 40 ตรงๆนะครับส่วนวันที่ 21 นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน 8 7 8 9 นะครับก็มาใน 89 นะครับ 89 ตรงๆเลยไปในที่ในบนนะมาตรง 2 งวดติดๆเลยนะครับแล้วก็วันที่ 23 นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน 25 97 นะครับก็มาในที่ใน 97 ตรงๆไปในที่ในบนนะก็มาตรงๆนี่3งวดเนาะตัวกลับ 2 งวดมาดูขั้นตอนนะฮะวิธีการคำนวณเนาะแล้วก็มาหาในงวดของวันที่ 26 นะฮะหาในงวดนี้ก็ไปเอางวดก่อนหน้านะครับเนาะหาในหลัก10นะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่3เนาะหลักพันคูณ2นะครับแล้วก็หลัก10นี่ก็จะคูณด้วยเลขคงที่9นี่แหละงวดถัดไปก็คูณเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน3 2 9 3 2 9 3 2 9 3 2 9 3 2 9มาคำนวณในงวดนี้นะครับ6คูณ3เป็น18มี2หลักเอาแค่หลักหน่วยนะครับ2 2เป็น4 3 9เป็น27นะฮะก็จะเป็นที่ใน8บวกกันกับ4เป็น12 2บวกกับ7ได้9นะครับถึงขั้นตอนตรงนี้นะฮะเราก็จะเพิ่มแต้มนะครับ เพิ่มแต้มนะครับจาก9ก็จะเป็นในที่ใน0นะครับ9กับ0เนาะในที่ในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่8หลักหมื่นคูณ9นะครับแล้วก็หลักร้อยนะฮะคูณด้วยเลขคงที่2หลัก10ก็จะคูณด้วย3นะครับเนาะคูณใน4หลักนี้แล้วก็จะเป็นที่ใน8 9 2 3 8 9 2 3หลักแสนนะครับหลักหมื่นหลัก10แล้วก็หลักร้อยหลัก10หลักแสน หลักหมื่น หลักร้อยหลักสิบหลักแสน หลักหมื่นหลักร้อยหลักสิบนะฮะนี่ เนาะทำเหมือนกันนะครับเนาะเอาให้มันตรงหลักนะครับเนาะอย่าไปสลับหลักกันเด้อนะฮะเนาะ3คูณ8นะฮะเป็น24 6 9 54นะครับ52เป็น10นะครับ33นี่ก็จะเป็นที่ใน9นะครับ4บวกกันกับ5เป็น9 9บวกกับ9เป็น18นะครับเนาะถึงขั้นตอนตรงนี้นะฮะก็จะ เพิ่มไป2แต้มนะครับเนาะ8เพิ่มไป1แต้มนะ8เป็น9ลดมา2แต้มก็จะเป็นในที่ใน7แล้วก็6นี่แหละ นะบวกกันได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไป1แต้มลดมา2แต้มก็ได้เด่น4ตัวผลที่ออก7985นะครับก็มาในนะครับ9779เนาะเป็นในที่ตัวกลับล่างนะครับ นี่แหละง่ายๆสูตรนะฮะถัดมาก็เหมือนเดิมนะฮะ63เป็น18 72เป็น14นะครับ89เป็น72จับบวกกัน2บวกกันกับ8เป็น0เหลือ4นะฮะก็จะเพิ่มแต้มไปเป็น5ในหลัก10ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำในที่ในหลัก แสนนะครับนี่98เป็น72 69เป็น54 92เป็น18นะครับ83เป็น24 2บวกกันกับ8เป็น0 4บวกกับ4เป็น8นะนั่นแหละเพิ่มไป1แต้มเป็น9ลดมา2แต้มเป็น7แล้วก็6นะครับเนาะอ่ะก็ผลที่ออก3794ก็มา4 4994นะเป็นในที่ในตัวกลับ ถัดมานะครับเนาะ32เป็น6 32เป็น6นะฮะ99เป็น81 6บวก6เป็น12 2บวกกับ1เป็น3นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น4ส่วนในหลักหน่วยนะครับ0คูณอะไรก็จะเป็น0นะครับ92เป็น18 72เป็น14 93เป็น27นะฮะก็จะเป็นในที่ใน8บวกกันกับ4เป็น12 2บวกกับ7เป็น9เพิ่มไป1แต้มนะครับลดมา2แต้มเป็น7แล้วก็8นะครับ7 8 9นะครับเนาะผลออก40 91เนี่ยก็มาในที่ใน4 0นะครับตรงๆในที่ในล่างนะครับถัดมานะครับเหมือนเดิมเลขคงที่ตัวเดิม63เป็น18 42เป็น8 99เป็น81นะฮะ8บวกกับ8เป็น16 6บวกกับ1เป็น7นะฮะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น8ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับ95เป็น45 69เป็น54นะฮะ0คูณเลยได้0 93เป็น27จับบวกกันนะครับ5บวกกันกับ4เป็น9 9บวกกับ7เป็น16นะฮะเพิ่มไป1แต้มเป็น7ลดมาก็จะเป็นในที่ใน5แล้วก็4นะครับ4 5 6 7นะครับผลออก8 7 8 9นะครับก็มาในที่นะครับ87เนาะมา8 8 7นะฮะตรงๆใน2ตัวล่างนะครับถัดมานะฮะ73เป็น21 82เป็น16นะครับ89เป็น72 1บวกกับ6เป็น7 7บวกกับ2เป็น9เนาะเพิ่มแต้มไปนะฮะก็จะเป็น0นะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลัก78นะครับ7คูณ8เป็น56 79เป็น63เนาะแล้วก็72เป็น14 83เป็น24นะครับก็จะเป็นในที่6บวกกันกับ4เป็น0เหลือ3บวกกันกับ4เป็น7สบเพิ่มไป1แต้มเป็น8ลดมา2แต้มก็จะเป็นที่ใน6แล้วก็5ผลออก2 5 9 7นะฮะก็มาในที่ใน9 7นะครับตรงๆนะฮะเนาะ3งวดติดนะ2งวดเป็นตัวกลับก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับในล่าสุดวันที่26นะสำหรับในวันจันทร์นะครับ93เป็น27นะครับ22เป็น4 99เป็น81เนาะก็จะเป็นในที่ใน7บวกกันกับ4เป็น11 1บวกกับ1เป็น2เพิ่มแต้มไปก็จะได้3นะครับในหลัก10ส่วนในหลักหน่วย88นะครับ88เป็น64 99เป็น81นะครับ25เป็น10เนาะ93เป็น27จับบวกกันนะครับ4บวกกันกับ1เป็น5 5บวกกับ7เป็น12เพิ่มไป1แต้มเป็น3ลดมาก็1 0ล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้จับ2ตัวนะครับก็จะได้นะครับในที่2 2 0 2 1 2 2 2 3 3 0 3 1 3 2 3 3นะครับล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ขอให้ถูกโชคดีนะฮะขอให้เข้าอยู่แล้วกันนะครับสูตร2 6 5นะครับขอให้เข้าแล้วกันสำหรับในวันที่26นะครับพฤษภาคมนะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้ขอให้เข้าเป็น6งวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะนั่นแหละนะครับและนี่ก็จะเป็นในสูตรนะครับของในสูตร2ตัวนะครับสูตร2 6 5นะฮะก็ขอให้เดินดีนะครับถูกอีกแล้วกันนั่นแหละนะครับก็มาตั้งแต่ในงวดแรกนี่มาเป็นในที่ในตัวกลับเนาะ9779นะครับนี่งวดแรกนะครับถัดมาเนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน9449แล้วนี้ก็จะเป็นในตัวกลับเหมือนกัน นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน40อันนี้งวดนี้นี่มาตรงๆนะครับ40แล้วก็จะเป็นในที่ในนะครับ89งวดนี้ก็ มาตรงๆนะครับในที่ใน89นะฮะ แล้วก็ งวดนี้89แล้วก็ในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในนะครับ97นะครับนี่ ในสูตรตรงนี้นี่ผมน่าจะเขียนตรงนี้ผิดเนาะมันต้องเป็น789เนาะมันต้องมา ในที่ใน87ตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันมา87เนาะนี่ที่คำนวณได้ เนาะ เนี่ย87ในงวดนั้นแก้ไขให้แล้วเนาะ มันต้องเป็นชุด4 5 6 7นะตรงนี้ ต้องเป็น4 5 6 7เนาะมันก็ต้องเป็น87ในตรงนี้แก้ไขให้แล้วนะครับยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ในงวดของวันที่26นะฮะขอให้เข้าเป็น6งวดติดแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ